มากิ๋นก้อยงัวกั๋นนะครับปี้น้อง มาดูกั๋นเลย มีหยังพ่อง ก็มีจิ๊นงัวนะครับ มีหอมแดง มีต้นหอม ผักชี มีผักชีฝรั่ง ใบมะกรูดซอย มีดี มีเลือดนะครับเพื่อน แล้วก็มีข้าวคั่ว พริกป่น น้ำเพี้ย ต้มสุกเรียบร้อยละ มาดูขั้นตอนก๋านทำกั๋นเลย เอาเครื่องทั้งหมดตี้เตรียมไว้ใส่ในหม้อเลย ใส่พริกป่น ความเผ็ดแล้วแต่เพื่อนๆ เลย ข้าวคั่ว น้ำเพี้ยต้ม ดี ใผมักขมก็ใส่นักๆ นะครับ ผมมักขมเนาะ ใส่นักหน่อย ดีแท้ แล้วก็เลือด ใส่ไปเลย ใส่เกลือลงไป แล้วก็ผงนัว ใส่นักแซ่บนัก ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ คนเข้ากั๋นเลย คนไปหอมไปตวยนะครับ หอมเครื่องนะครับ แล้วก็หอมข้าวคั่ว คนหื้อเครื่องเข้ากับจิ๊นเฮาเลยนะครับ ขออภัยเพื่อนๆ คนไหนตี้ยังบ่ได้กิ๋นข้าวเนาะ น้ำลายไหลอย่าไปว่ากั๋นเด้อ ผมก็น้ำลายไหลแล้วเนี่ย ชิมได้รสชาติตี้เฮาต้องก๋านแล้วก็ตักใส่จานเลย เสร็จแล้วนะครับ ก้อยจิ๊นงัว เมนูบ้านๆ นะครับ ง่ายๆ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เมนูก้อยจิ๊นงัวนะครับ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เลย เดี๋ยวมาลองชิมให้ดูนะครับ กิ๋นกับบ่าแตงนะครับเพื่อนๆ มือเลยนะครับ ถึงจะเหมาะเนาะ ก้อย กิ๋นกับข้าวนึ่งมันฮ้อนนะครับ แต่นี่บ่มีข้าวนึ่งนะครับ กิ๋นกับผักดูนะครับ เหมาะขนาดนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ ไปลองเยียะกั๋นได้เลย ง่ายๆ เลยครับ บ่ได้มีเครื่องปรุงหยังนักเลย แหมกำนึ่ง ผักกะหล่ำ เหมาะแต๊ๆ โอเค ขอบคุณมากครับ